นะคะ ถึงแล้วนะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ถ่ายอีกนะคะ ตอน ตั้งแต่เช้าๆเลย6 โมงเช้าเลยนะคะมื้ออื่นก็ถ่ายเบิดมื้อนะคะ กับละครเรื่องโนราสะออนนะคะ ฝากไว้ด้วยเด้อ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะกับละครเรื่อง ใหม่นะคะ เดี๋ยวเขาที่มาบอกเด้อ ถ่ายอยู่2เรื่องนะคะ ต่ายอรไทยตัวจริงน่ารักมากน่ารักมากค่ะพี่ต่ายน่ารักมากๆเลยเป็นกันเองกับน้องๆนะคะ น่ารักมากเลยเนาะเลยเนาะ จากคิดฮอดคือกันน้องลาแบ่งความน่ารักมาให้เอื้อยเนี่ยโอ้ยเอื้อยน่ารักอยู่แล้วค่ะพี่ดอกอ้อ เอื้อยก็น่าฮักที่สุดเลยเนาะนะคะพี่ดอกอ้อเป็นคนที่น่ารักใจดีมากๆเลยค่ะเป็นไอดอลนะคะในการร้องหมอลำเลยเนาะนะคะเบอร์เธอเจ้าสู้ขอยืนเคียงข้างนี่ สุดยอดเลยนะคะฝึกล่ำอยู่มากเป็นการส่วนตัวแห้งนะคะขอบคุณเอื่อยหลายๆนะคะเดี๋ยวเอื่อยอยู่ใสคะ อยู่บนบอตอนนี้ <laughs> พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ พรุ่งนี้ไปไหนมาคะเดี๋ยว เอาเป็นว่า พรุ่งนี้พี่ข้าวจะไปถ่ายละคร อย่างเดียวเลยถ่ายทั้งวันก็แสดงว่า พรุ่งนี้ พี่ข้าว จะไป ไหนมาคะไปถ่ายละครมาค่ะ <laughs> พรุ่งนี้พี่ข้าวจะไปถ่ายละครมาค่ะนะคะ <laughs> ก็เร็วๆนี้ค่ะข้าวทิพย์มีของกินอร่อยๆนะคะมาให้ทุกคนได้ชิมกันนะคะอีกบ่โดนเนาะเดี๋ยวข้าวทิพย์ ถ่ายละครแล้วก่อนก็คือข้าวทิพย์สิถ่ายละครเนาะจันทร์อังคารพุธ แล้วก็มีพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าข้าวทิพย์บ่ติดงานนะคะข้าวทิพย์กสิไลนะคะเป็นเกี่ยวกับผลไม้นั่นเองนะคะเมนูแบบว่า สุขภาพก็ได้ <laughs> แซ่บๆก็ได้นะคะมาให้พี่น้องเฮาได้อุดหนุนกันนะคะเร็วๆนี้เนาะตอนนี้ข้าวทิพย์ก็กำลังแบบ จัด แพ็กเกจนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นโลโก้เจ้าของ <laughs> กำลังแบบว่าแพ็คอยู่นะคะอีกจักหน่อยก็สิเอามาให้พี่น้องเฮาได้ชิมกันนะคะฝากไว้นำ
เดี๋ยวสิไปขี่แล้วปวดขี่
วันนี้เรามาถ่ายละครโนราสะออนนะคะ มีคนจะไปขี้แล้ว
ไอ้ก็พูดเรื่องกาแฟ
เออ เอามากินเนี่ยกาแฟลดน้ำหนักนั่น
มีกาแฟเยอะเลยเผื่อเขาทิปไง
เออ แบ่งด้วยนะ
เออ
เนี่ยอย่างคุณดีเนี่ยชื่อคุณดีคือเจ้า
เออ
เออ ไปขี้ คนปวดขี้
ชอบแกง
นางน้ำในป่าแม่ทุกคน มาถ่ายอยู่ในป่าบัดนี้มันมีแต่บวกไหมฝนตกมามันบวกมันขี้ตมแล้วก็เอาเบนมาพอนะทุกคน แต่ว่ากันแซวซื่อๆเป็นไปขี่แล้ว
เอามาให้ใครครับ
เอามาให้ท่านชายภูสิงห์ค่ะ
โอ้ยขอบคุณนะครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ทำไมดูแลดีจังเลยครับคลานออกไป
ค่ะ
คลานออกไป <laughs> ขอบคุณครับ
ลองกันนะ สวัสดีค่ะ ข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะนะคะ วันนี้ข้าวทิพย์มาถ่ายละครนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่กองถ่ายนะคะ แต่ว่าวิวบรรยากาศสวยงามมาก อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ งามหลายนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เจเน็ตเขียวนะคะ มือกล้องของเราวันนี้ที่ถ่ายให้นะคะ
งามโพดข้าวทิพย์ธิดาดินนี่
ค่ะ <laughs>
ไหนไหนไหนข้าวทิพย์อยากให้แฟนๆเห็นตรงไหนคะ
วันนี้ก็ใส่ เนี่ยค่ะ งามหลายที่ละ
อ
สวยมา
ื
ก
ม
อันนี้ก็นะคะ รอเข้าฉากนะคะ งามหลาย หมองเข้า ถ่ายละครนะคะ ช่วง
พวกเราอยู่ห่างกันพอสมควรค่ะ
ใช่ค่ะ
คนละมุมเลยเนาะ
คนละมุม
นี่ งามอยู่งามอยู่อุ้ยสระน้ำ
งามงามงาม ค่ะ สวยแฮงเดี๋ยวมื้อใดว่างๆเราสิไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เจเน็ตเขียว
เจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะ
เจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือค่ะ เดี๋ยวเราสิพากันไปกินเดี๋ยวเราสิไป ถ่ายเอานำเนาะนะคะ เบิ่งหน้าตาว่าก๋วยเตี๋ยวเรือร้านที่เจเน็ตเขียวนะคะ
เจเน็ตเขียวมีย่ำน้ำเด้อล่ะ
มียำนำเดี๋ยวเราสิไปยามที่เจเน็ตเขียวเนาะเดี๋ยวเราสิไปแบบไปกินแซ่บๆเลยนะคะ
สิไปวันไหนบอกน้ำ
ได้ค่ะ
สิได้แต่งตัวงามๆสิได้ขาวๆ
เดี๋ยวสิไปยามเอื้อยเฮานะคะเนาะ
<laughs> นี่ นี่ มองที่เรานั่งกันคนละมุมนะคะคนละมุมปลอดภัยเด้อปลอดภัยคนละปลอดภัย
นี่ค่ะอยู่คนละมุม อยู่คนละต้น
เออเห็นบ่ คนสวย
ปลอดภัยเลย
ปลอดภัยเลย
ช่วงนี้ก็ รักษา ระยะห่างนะคะ แล้วก็เราเข้ากับใส่แมสไว้ตลอดนะคะ ตรงนี้เนาะ
ให้ทุกคนดูแลสุขภาพเด้อ
ค่ะให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับ
ให้น้ำท่วมที่ทุกจังหวัดเด้อ
ให้ ค่ะทุกจังหวัดที่พี่น้องประสบ อุทกภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เด้อนะคะ ให้เข้มแข็งแล้วก็ ขอให้น้ำลดไวๆนะคะ ให้ก้าวผ่านไปนำกันนะคะ มื้อนี้ก็มีอีกหลายซีนนะคะ ก็สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ข้าวทิพย์แล้วก็พี่เจเนเขียวนำเด้อค่ะ
อยู่ จะมืดแล้ววันมือนี่เฮ้ย แหมงามๆเลยงามๆเลย
แม่นค่ะ
อยู่บนบ้านฮะตอนนี้เฮาอยู่บนบ้านเนาะ
เอาเปลี่ยนกันถ่ายบ่
เปลี่ยนกันไทยบ่เอาสิไทย
เอามา
สิไทยนี่เอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เห็นบ่ พี่เจเนเขียวนี
นี่ค่ะ โอ้
่ นะคะ
ถ้าไปอยู่บ้านสิโตนลงแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
สิโตน
บรรยากาศดีแฮงสวยเนาะ
งามโพดเนาะ
สวยสวยสวย
อ้าวเดี๋ยวให้ข้าวทิพย์ลาแฟนๆเด้อล่ะเด้อ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณสำหรับมือกล้องสุดสวยของเราพี่สาวที่น่ารักนะคะ พี่เจเน็ตเขียวค่ะแล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้ขอทิพย์สิขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะนะคะ มีโอกาสสิอัดวิดีโอมาเว้าจานะคะ มาส่งข่าวพี่น้องอีกนะ Morning ดื่มกาแฟตอนเช้ากันนะคะ ชงทานเองทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็มีถ่ายทั้งวันเช่นเคยนะคะ จันทร์อังคารพุธเต็มๆเลยนะคะ ก็กระท้อนรอบแรกก็ขายไปหมดแล้ว100ถุงนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสก็ข้าวทิพย์จะจัดส่งให้สำหรับพี่ๆน้องๆที่สั่งมาใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไปแพ็คส่ง เพราะว่ายังไม่ได้แพ็คเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ กินกาแฟกันค่ะ วันนี้มาถ่ายละครโนราสะออนนะคะ รอคิวถ่ายอยู่คนเดียว เซลฟี่ได้ <laughs> กระท้อนยังสั่งมาได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวข้าวทิพย์จัดส่งให้ในวันพฤหัสบดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้าถ่ายเสร็จเร็วเดี๋ยวจะไปแพ็คของให้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์ที่ สั่งแล้วก็อุดหนุนมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปถ่ายกันเด้อ
คุณเด้อให้นั่งน้ำเด้อ
เออนั่งน้ำกันเป็นหมู่กันเด้อ
เอ อโอเค เออ ไปใส่ล่ะ
มาทำงานหรือมานอนคะ
อืม
ว่าแต่เจ้าของเฒ่าหรือเบิ่งหน้าเหลือทอ2นิ้วเนี่ย
ไหนดูก่อนร่างทรง
นี่ไง
ทรงให้เบิ่งเนี่ย ร่างทรงอย่างเนี่ยทรงโจรบ่
ตัดเล็บไม่ตัดก็ยืมเขา บ่เคยพงเคยพร้อมยาก
แกล้งอีกแล้ว ดูดิ
สายชายกับว่ายืม
ไม่น่ามานั่งข้างเลย
บ่ เอาแต่
ช่วยด้วย
เอาแต่สายมาหัวไม่เอามา คิดยังไงบ่เคยผมเคยผอมยาก
โอ
โอ้
ย
ย
เอี่ยงวะ
เราจะมาเล่นซื่อๆป่ะ
ฮะ
อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ทานง่ายค่ะสรรพคุณนะคะมีทั้ง8เซียนเลยค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจก็เข้าไปใน IG ของพี่ฝนได้เลยนะคะ รับรองว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ฝนตกแน่ๆเลยวันเนี้ย
คนละฝนครับคนละฝน มันเคยกินข้าวบ่
ไม่มันหิว
ฮะ ฮะ
9 โมงแล้ว ก็ต้องกินสิ
อะไรมาถึงก็กินกินกิน
รู้จักหน้าที่
เออปานนั้นบ่แซ่บ
เป็นยังไงคะ
หอมไหม
อืม
มันแบบ เปรี้ยวน้ำเด้เปรี้ยวแล้วก็
อืม
อืม
พอดี กลมกล่อม
เออเออเออ หอมมากเลยอ่ะ แบบนี้ยังเนี่ย
กระท้อนอบแห้ง
ฟรุตทิปดิ บ้าดิโถ คนขายก็งามรสชาติก็ดีป๊า
ไอ้ยะ
ไปซื้อไปซื้อ
ไอ้
อืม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 
ขอบคุณค่ะ
อืม
เนี่ย เร็ว
ลุกขึ้นมาเด้ออ้ายมาเซิงมาฟ้อนนำกันก็ได้
อะไรต่อ
อย่าให้ยิ้มมาขายของครับฟรุตทิปนะครับฟรุตทิปว่าแซ่บดอกครับแต่ว่าหันขายดีดีมาเด้อพี่น้อง
อะไร ผลิตน้ำบ่ทัน
นะครับ
ซิมละบอเจ้านั่น
ซิมแล้วนี่สั่งไงนี่เท่าไหร่นี่3ถุงนี่นะ
บ่ บ่ เออเดี๋ยวพี่คิดก่อน
โอเค
จ้า
ได้
ขอบคุณอิหยังก่อน
จะมาให้หย่ำในมัน
โอ้ยบักขามก็มีในตัว
เอาอันนี้มะขามหรืออะไรอ๋อผลไม้อบแห้ง
อันนี้เป็นผลไม้อบแห้ง
เป็นรวมอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
mix fruit
ใช่ค่ะ
ในบักขามเขาบอกออกบางหันเนี่ย
โอ้ยเจ้าเสียให้คอยหลอนให้ฮอดในขามอะกะสิบ่ยำบ่หยังเนาะสู
งงมาก อร่อยมากครับ
ปลอม เกลียดมาก แน่ เร็ว
ลุกขึ้นมาเด้ออ้ายมาเซิงมาฟ้อนนำกันก็ได้
อะไรต่อ
อย่าให้ยิ้มมาขายของครับฟรุตทิปนะครับฟรุตทิปว่าแซ่บดอกครับแต่ว่าหันขายดีดีมาเด้อพี่น้อง
อะไร ผลิตน้ำบ่ทัน
นะครับ
ซิมละบอเจ้านั่น
ซิมแล้วนี่สั่งไงนี่เท่าไหร่นี่3ถุงนี่นะ
บ่ บ่ เออเดี๋ยวพี่คิดก่อน
โอเค
จ้า
ได้
ขอบคุณ
พอตแนทรีวิววันนี้นะคะ มีขนมค่ะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะเป็นผลไม้แช่อิ่มอบแห้งนะคะ ของพี่ข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ อร่อยมากเดี๋ยวแนทจะทิ้ง IG ไว้ให้นะคะ นี่เนื้อเน้นแน่น ๆ มากค่ะทุกคน นี่นะคะ อร่อยมากค่ะ
นะคะ รอถ่ายซีนต่อไปอยู่นะคะ วันนี้ก็น่าจะดึกนะคะ สวยขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ขอสามท่าได้ไหม
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่
ท่าเดี๋ยวด้วย
ดอกไม้ที่เห็นว่ามันดูสวยเมื่อใส่ใจกัน
ยาย <laughs> นี่ยายกับตาอยู่ด้วยกัน
โอเคแล้วนะ ตกลงแล้วนะ ไปช่วยน้ำท่วมด้วยกันนะ โอเคนะ มีเพื่อนแล้วนะ
โอ้ย
ห้ามกลับคำนะ โอเค โอเค ตกลง
เอาเราเป็นผู้เบิ่งที่ดี เอาหมอแคนกลับมา
ไม่อย่างเนาะนี่
เมื่อสองหนุ่มและสองสาวซ้อมร้องเพลง เอา อย่าแพ้สู่เขาเอ้ยเขาทิพย์ เอาแม่ตาม เอา
สะเทือนกันทีเลยเพื่อนบอกต้องแค่ไผ ดอก ไผบ่เคยถูกหลอกบ่ฮู้จักดอกว่าช้ำชอกสำได้ ใส่ใส่ใส่มาลด
เป็นไงบ้างครับ เอาโลโก้ออกมาหน่อยสิ โลโก้ เอ้ย ไม่ช่วยขายของเลย กรุบกริบ รสชาติเป็นไงบ้างครับ อันนี้รสอะไร วิงแซ่บเหรอ
ทายแค่วดิ
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยจริงค่ะ
โอเค
ขายถุงเท่าไหร่